ครับอันนี้มาเห็นเพิ่นกำลังสาหลุมนะครับก็เลยพามาเบิ่งนะครับหม้องสาหลุมโอ้ปลาดุกตัวนั้นแหมเห็นบ่ครับเพิ่นนะครับกำลังบืนขึ้นลงน้ำแล้วนี่ครับหม้องหนึ่งนี่ปลาดุกนะครับกำลังดีดได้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 มันมีปลาดุกปลานั่นหลายแต่ปลาหลายอยู่นะครับแต่ปลาดุกหลายเบิ่งแล้วปลาดุกปลาไหลมันเนี่ยอาจจะหลายปลาสิขึ้นหลายครับเห็นบ่หลุมสระนี่เลิกเติบเลยครับผมครับปลาดุกแถวๆนี้แหละครับกำลังกำลังหาหม้องบืนขึ้นนะครับครับเห็นบ่ขึ้นมาเที่ยวขึ้นเที่ยวลงขึ้นมาแล้วนะครับกำลังขึ้นมานะครับเห็นบ่ปลาดุกปลาดุกไซส์นี้หลายคักครับเบิ่งแล้วก็สิปลาหลายอยู่นะครับฟอดขึ้นหลายปลาดุกหลายนี่น้ำก็เลิกนั่นครับหม้องนี้ครับนี่หม้องหนึ่งปลาดุกหลายนี่ครับหม้องน้ำหม้องเฟืองน้ำนี่ฟอดขึ้นเต็มอยู่มีแต่ฟอดปลาดุก นี่ครับ หลังจากสูบน้ำไปได้จักคราวหนึ่งนะครับ กับ บกใกล้หมดแล้วนะครับนี่เหลืออยู่ ฮอดคอนหัว อันนี้ครับ น้ำ นี่ครับมุมนี้นะครับนี่ มุมนี้ ปลากำลังเริ่มขึ้นนะครับตรงนี้มุมนี้ ปลาคอเห็นเมื่อกี้ตัวใหญ่เติบอยู่ นะครับ ทั้งปลาคอทั้งปลาดุกนะครับ อยู่มุมนั่นนะครับ มุนขี้ตมอยู่ นะครับ เศษหญ้าเศษหยังกินงอแงแงกมีแต่ปลาดุกเลยครับ นะครับตอนนี้นะนี่มองนั่น ครับ ขอดน้ำขึ้นนี่ว่าไม่ยังนี่ครับมีแต่ปลาดิครับนี่อันนี้ นี่ครับขอดขึ้นนี่ สงสัยปลาใหญ่ครับนี่ โอ้น้ำบกไป เริ่มโดดแล้วครับ นะครับน้ำเหลือซ้ำนี่แหละครับ นี่ครับเหลือซ้ำนี่แล้วน้ำ เริ่มขอนแล้ว น้ำเริ่มขอนปลาก็เริ่มจะขึ้นแล้วครับ เห็นครับอยู่บน ปลาคอก็เริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับ เริ่มโดดเริ่มยังล่ะ น้ำก็เริ่มหน่อย ปลาก็เริ่มโดดแล้ว นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้ นี่ครับปลาคอ นี่ครับนี่ นี่ครับปลาคอสองสามตัวนี่ นี่ครับอยู่อยู่อยู่ในเนี่ยครับนี่สองตัวนี่ครับเห็นป่ะครับ ตัวพ่อมงามนี่ครับ อันนี้ก็เริ่มดอกแดกดอกแดกแล้วครับนี่ นี่ครับเริ่มเห็นลายแล้ว โอ้ขี้ต้มเลิกคักพุ่นนะครับ มามึงมองแล้วลุง น้ำเริ่มบกแล้วครับ ปลาก็เริ่มขึ้นหลายแล้วเนี่ย โอ้
ไปเข้าไปกวน วัดหัวกะโหลกคน เดี๋ยวนั่นแล้วเต้
นะครับ เริ่มนั่นแหละ อ๋อตมเลิกครับ
เด้อเด้อเด้อ โอ้ยน้ำขาดมาแล้วไม่ป้าจะอาบน้ำไม่ได้ น้ำไหลลงน้ำไหล วัดความลงนี่ได้ไหมตัว
โอ้ปลาค่อหลายครับครับ เริ่มกระโดดโลดเต้นแล้ว นะครับ โอ้ เต่ายากอยู่ครับนี่
วัดควาลงไม่ใช่ก้อนว่านะ
โอ้ หุ่นตัวหุ่นตัวใหญ่ นะครับกำลังบืนขึ้นไป
น้ำคือว่าหรือไม่ไป
กำลังบืนขึ้นไปครับตัวใหญ่เลย ตอนนั้นตัวใหญ่ครับ
วัดอะไรไปเลย
เห็นไหมครับมันปูรุนนะครับ น้ำหัวลง โอ้ไปเตายากเลยนี่ต้มเลิก ต้มเลิกไปเตายากนะครับนี่ นะครับอยู่ด้านหลังเล่าปลา แม่นหมดแล้วครับเอาแรงแงกดำๆ สองตัวนะครับ ทางนี้ก็เริ่มขึ้นได้แล้วครับเนี่ยตีนแด้วแด้ว บืน ขึ้นหลายครับ อยู่ในเบื้องน้ำนี่บักหลายเลยครับนี่
โอ้
นะครับอยู่แถวคอนไม้นี่บักหลายเลย
นี่ไม่ใช่ข้อ
มีแต่ปลาคอใหญ่ๆเลย
เก็บปลาเลยเก็บปลาเลย
นี่ครับ
ปล่อยเลยโจปล่อยเลย
ปลาคอ
ปล่อยเลยเก็บปลาเลยฮะ เปิดอันนี้ออกเลย ว่า วัดผสมออกทางน้ำมาเนี่ย วัดผสมออกนะ
ปลาอะไรเด้อครับ โอ้เบิ่ง แล้วขี้ตมเลิกไปเอายากอยู่ครับนี่
วัดคุณต้องมาไหม ดู นี่เนี่ยเออ วัดไหนไหน เดี๋ยวนี้
นะครับจังโดด
มันจ้างลงเนาะ
โดด ออกรถนั่นอยู่นะครับบืนอยู่ครับนี่ คนตัวนึงครับยศถึงฟัง แล้วมากี่ตมเลิกครับกี่ตม ตมเพียงแอวเลย ตมเลิกแข้ง นี่ครับนี่ปลาควา นี่ครับสามสี่ตัวนี่ครับกำลังต่อถ่ายกันขึ้น นะครับ ซานี่ปลาคอลายนะครับนี่ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ